ปิดท้ายเดือนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ วันนี้วันที่ 30 มีนาคม 67 เช้ามา จะปลูกแตงโมรอบใหม่ แต่แตงโมเก่าโดนเล่นงานกาเมื่อวานเลิก ประมาณใกล้ๆ6 โมงแล้ว ปลูกที่ แปลงที่ไถใหม่เนี่ย แต่ฝั่งขวายังมีแตงโมอยู่ ฝั่งซ้าย ก็ปลูกจนถึงเย็น นี่ ตอนเย็นเห็นกาลงเยอะมากเลย เราก็ไม่คิดว่ามันจะเล่นงาน ทั้งๆที่มันใกล้จะมืดแล้ว เห็นกาลงมาเยอะฝั่งที่ไถนาเสร็จใหม่ๆมันคงมาหาของกิน แต่ไม่นึกว่ามันจะซัดแตงโมหมดไปหลายลูกเลย เจ็บๆเลย เอ้ย